ใส่สูงไว้เทียบ
บ่ใส่มันก็แล่นไปทั่วไป เนี่ยโอ้ เขามาทัศนศึกษาตัวนี้
บ้านตากลางนี่เขาเอิ้นหมู่บ้านตากลาง บ้านตากลาง
ฝูงร้องเรียกโขลงร้องเรียกลูกปลุกลูกกินนม
ครับหลังจากที่เราซื้อบัตรเข้า
ร้องตื่นกลัวร้องแจ้งเตือนภัย
บัตรผู้ใหญ่ 50 บาทนะครับ
ช้าง ฉลาดกว่าคนเยอะเลย แต่พูดไม่ได้ ถ้าช้างพูดได้นี่คือจะดีเนาะ อ้าว หนูน้อยคุณครูหนูน้อยผู้ปกครองถ่ายรูปร่วมกันตรงหน้าพระพิฆเนศอ้าว ครับถ้ามีเวลาก็อยากแนะนำให้ไปนู่นที่หอชมวิวนะครับพื้นสนามหญ้าถ่ายรูปสวยๆนะครับแล้วก็ขึ้นลิฟต์ ไปชั้นบน สุดเลยชั้น5สูงจากพื้นดิน20 กว่าเมตร เอาเดินเดินเดิน
เขาเอื่นหออิหยังวะลืมละ อาจารย์แต้ม
จักเขาเอิ้นหอหยังก็บ่รู้
โอ้ยเอาคนมานำก็ปวดหัวอีกแล้วกู ป่ะครับท่านผู้ชมทั้งหลายเดี๋ยวเราก็จะพากันไปขึ้น หอ น่าจะเป็นหอชมช้างมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ประตูท่องไฟ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปทักทายช้างกันก่อนนะครับ
ต้องบอก
ตอนนี้กี่ปีแล้วครับ 16 ปีแล้วตัวใหญ่อยู่
นี่จ๋าสวัสดีครับก่อน นี่
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
จ๋าก่อนจ๋าก่อน
<laughs> ตัวนี้ท่าทางจะขี้เล่นน่าดู เป็นช้างเด็ก
มา
ลิฟต์มันรับได้จักคนวะบัดทีนี้
ค่ะเป่าขึ้นด้วยบันได
จานแต้มจานแต้มย่างขึ้นไปนี่ ย่างขึ้น
เนี่ยของไม่ต้อง
<coughs> ได้ออกกำลังกายนำ
นี่คือมือมันออกไปแล้ว ใครอยากขึ้นขึ้นกับคุณนายไปยาย
เดินขึ้นบันได แม่สวยมึงดิ
นี่สวย ข้างล่าง
<laughs> ไหวบ่ <laughs> โอ้ยนั่งรถสำเนียก็เมายังวะ โอ
บันได้มาเลย
อันนี้ก็จะเป็นแต่ละชั้นนะครับท่านผู้ชม ส่วนขึ้นมา บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ
ใครมันบุกมาซะ แม่บุกขึ้นมา
แล้วสวัสดีครับแล้วเราก็มาถึงที่ชั้น 5 แล้วนะครับ เราก็จะชมบรรยากาศ
รอครูก่อน
หอชมช้าง
มาทางนี้
อ๋อสึกเอียง อ๋อ ยัง
เบิ่งตาทางแล้วฝนก็สิมาครับพ่อแม่พี่น้อง
คนไหนอยากนั่งช้างไปรอบนชานชาลาขึ้นไปรอบนชานชาลาได้ แบงค์20 บาท เด็กเล็ก20 บาท โต 10 บาท
มีนั่งขึ้นไป มา คนหนักคน เนี่ยแกขาเก็บจังเนี่ยของ
ขึ้น
เขาถ่ายมาก่อน
จับได้จับได้
แม่นบ่
ถ่ายรูปก่อนเลยอ่ะ
จับได้
จับได้ยังได้ตำรวจบ่จับแท้แน่นอน
แก้ได้หมด
จับได้หมดสุดสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวพักก่อนพอดีแหละให้เขาพักก่อน นี่จับนี่นี่นี่
โอ้ยบ่เดี๋ยวมันจะครบเอา ของแท้เลยนะ
ของแท้เลยยกแขนยกขา ยกแขนยกขาได้หมด
ครั้งแรกเลยครับที่ผมเคยจับมา
นี่ จับท้ายเบิ้งนี่จับนี่จับเล็กนี่จับข้าง
จะแม่นคือง่วงคักลง
มันลึงกว่างัวอีกให้เขาพักจักหน่อยแลนหลายเที่ยวแล้ว
แต่ลายๆมวย กินน้ำบ่ล่ะ
ไอ้ตัวนี้มันหู
ยังบ่ทันมีเลยลุง บ่มีพอคนเลย
รวดไหม
คือรถทัวร์บ่ขึ้น มาแต่ไสครับ
มาแต่ทางรัตนะ
อ๋อรัตนาบ่มีไผเลี้ยงหรอ
มาแต่สำโรงทาบ
บัวเดียว
อันนี้เขา
เจ้าไหนก็มีแต่งัว
สำโรงทาบรัตนะ สำโรงทาบ
สามขั้นเขา มาสายประท่านรอบ
แล้วเขาจังไดเขาสิเบิ่งดอกสอง
เศร้า
เว้ยขั้นไหน
สามขั้นที่จอดอยู่หันเด้นี่เด้ซุ่มนี่เด้
บ่ขั้นบ่เสื้อเหลืองบ่เหลืองหมด
เสือเขียวเสือเหลืองอยู่ซุ่มนี่แหล้วแม่นหมดแล้ว
มื้อนี้นะ
แต่มันบ่คือหรอกขารอบบ่ายหรอก
จับเนี่ยกระยานเนี่ย
ย่านหยังมันเดี๋ยว
บ่ต้องย้าน
จับหูได้กันเหรอ
ได้หมด
คือบ่ไปเสือสิง ไปขายน้ำเสือสิงเขาเมาเดี๋ยวผมมึงนึงผมก็ได้เด้ มาวาง
ครับ คือเนาะ
ผมก็คือใครอยากกินน้ำหยาเขาจะให้มาเอาเลยผมยังได้
เออหู แข็งเดี๋ยวหู เออ หูหมาแข็งเลย
เอามาไปเอาหยากับเขา
เออหูแข็งเลย
โอ้บ่ต้องเกี่ยวหยาแล้ววันนี้ เขาเอื่นไปเรื่อยเด้ ใส่หยากับเขา ก่อน พร้อมย่างขึ้นเลย
บอมก็ได้ได้หมดเช้า
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
บอมหมดเช้าก็ได้แล้วอยู่หั่น
เดี๋ยว
ขึ้นรถมา
ถือกูวันนี้ก็บ่ได้
ว่าไปแม่ไป คนขับคนขับ โชเฟอร์เขา
ลูกค้าขึ้นแล้วเด้
ถ่ายไปเลยมานั่งหน้ากับผมไหมจะได้ถ่ายนั่งหน้ากับ
ได้ครับ
มันเกาะ
เอา ทางยัง นั่งเลยนั่งหนีเลยนะ
นั่งข้างคนนั่งข้างคนเอาไป
เดี๋ยว
ถ้าจะถ่ายวิดีโอต้องนั่งหน้า อยากสอบถามมันยังตอบได้ทุก
ฟังเลยนั่งนี่นะ
ขึ้นมาเลยครับจับเหยียบล้อ นั่นแหละขึ้นมาครับนั่นแหละเอา
เฮ้ย
เกียร์ถอยเลยเด้อบัดนี้ถอยลงมาถอย มาลูกถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนใส่เกียร์ถอยก่อนถอยมาอีกก่อนละถอยมาอีกก่อนมันโบวิด วนซ้ายไป บ่ต้องซี่เขาดอก ให้เขาแล่นปกติยะ เคยนั่งบ่เคยนั่ง
บ่แล้ว
ครั้งหนึ่งในชีวิตครับผม
เคยนั่งรถมา
ยินดีต้อนรับ พี่ๆมาจากรัตนะ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอ้ายทิดแมนนำในเด้อครับ
อยากดูช้างให้มาอยากนั่งรถม้าไปลำปางอยากดูช้างให้มาเมืองสุรินทร์
มาสุรินทร์
อันนี้อยากดูทั้งช้างทั้งม้ามาเมืองสุรินทร์เลยครับได้ดูทั้งช้างได้นั่งทั้งม้า
อยู่ที่อำเภอท่าตูม
หมู่บ้านช้างเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ถ้าเกิดจะเข้ามาแวะมาเยี่ยมมาชมการแสดงของช้าง ดูช้างเสร็จก็มานั่งช้างนั่งม้ากันชมวิวทิวทัศน์
อ๋อ ถ้าเกิดดึงซ้ายมาก็เลี้ยวไปทางซ้าย
ครับดึงซ้ายไปซ้ายดึงขวาไปขวาหยุดก็ดึงตรงหยุด
อ๋อ อ
หยุดื
ม
กืดบ่อยกืดบ่อย เวลาเขาเฮ็ดตามเราก็ต้องให้รางวัลเขาตบตูดตบข้างเบาๆ
กืดกืด อืม อ๋อ
ถ้าไปก็
Go
ไปก็ไปกับปกติไปธรรมดาก็ได้ เดี๋ยวเขาจะดราม่าเราไม่ต้องไปตีเขา โอ้มีคนเอาลงบอก
เออแต่ผมต้องเอาไปตัดต่อแล้วก็ลงในยูทูบ
เบิงมานั่งรถมาเด้อจ้า นั่งรถมาอยู่หมู่บ้านช้างเด้อวัดป่าไอเคียงชมวัดทิวทัศน์ ลำดับแรกจะพาไปชมสุสานช้างครับผม มาเยอะ ลำดับแรกเราไปชิวๆกันเนาะบ่ต้องเร็ว
อือฮึ แม่น
แต่จะวิ่งเร็วก็ได้นะครับพี่น้องแต่เราเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
อืม
มาสู่สารช้างมีแต่วัตถุโบราณอย่างเช่นการ
ย่างเอา
เทียมเกวียนแต่ก่อน
ยังเปลี่ยน
งานจากมูลช้างเอามาทำแกะสลักทำกระดาษทำแจกัน
อืม
อันนี้ก็สุสานช้างครับผม
อืม
สุสานช้าง
สุสานช้างสุสานช้าง
เวลาช้างล้มเขาก็เอากระดูก
อืม มา
มาเก็บไว้ พอถึงกำหนดระยะเวลา ทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ พ่อช้างแม่ช้างที่ลาโลกไปแล้ว
สุสานช้าง
นี่สุสานช้างประวัติสุสานช้างเดี๋ยวผมจอดใกล้ๆให้ดู
อืม
หยุด
จอดก่อนจังหน่อยอืมประวัติ
หยุดก่อนจอดนิ่งๆ
เกี่ยวจากของพระครูด็อกเตอร์
เห็นช้างเคยเลี้ยง ร้องไห้อยากกลับมาอยู่ร่วมกันเป็นเหตุให้เกิดโครงการช้างคืนถิ่นประยุกต์จากสุสานช้างในคัมภีร์พระพุทธศาสนาเป็นแรงจูงใจอาศัยแรงงานพระเณรชาวบ้านขุดมารวบรวมไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 ถึงณปัจจุบันก่อนจะนำมาเป็นทำเป็นสุสานช้าง ดังที่ปรากฏอ้าวไป
เดินหน้าเลย
ต่อไปจะเป็นหลุมฝังศพช้างเวลาเขาล้ม อันนี้ยังเป็นสุสานช้างอยู่นะครับ หลุมฝังศพช้างก็จะเป็นข้างหน้า
อืม
เอารถมา จะแอบให้เขาก่อนแป๊บหนึ่ง
รถสาย
เดี๋ยวหยุดในร่มก่อน หยุดหยุดนี่
ดึงสองข้างเยอะ
ครับ สุสานช้าง
อืม
เขาก็ฝังเหมือนสมัยโบราณฝังในดินนะครับ ช้างตัวเขาใหญ่เขาไม่ ชาวช้าง เราจะไม่นิยมนำมาเผานะครับเราต้องฝังไว้ก่อน
อืม
ช้างเขามัดเลี้ยงไว้ตามธรรมชาติ
อยู่ในป่าก็มี
เพราะช้างตัวใหญ่ไม่สามารถมาเผาในเชิงตะกอน หรือเมรุได้ มันตัวใหญ่เกิน เราก็ต้องฝังไว้ 3 ถึง 5 ปีก็จะขุดกระดูกขึ้นมา แล้วแต่ขนาดความใหญ่ของช้างใช่ช้างใหญ่ก็
เล็กใหญ่อืม
4-5 ปี
อือ
ช้างเล็กๆก็มันก็ไม่แน่นอนหรอก ให้คำตอบไม่ได้บางทีก็ย่อยสลายง่ายบางตัวก็ย่อยสลายยาก แต่ช้างเล็กอาจจะย่อยสลายง่ายอยู่ช้างเล็กๆ
เบิดนี้ก็เป็นพื้นที่วัดหรือว่าพื้นที่
เป็นพื้นที่วัด
อ๋อ
วัดป่าอาเจียงมาเที่ยวได้นะครับพี่น้อง
อ๋อ อ้อนี่ไงป้าย <chuckles> วัดป่าอาเจียง
ไปวัดป่า เลี้ยวซ้ายไป เราจะไปลำดับต่อไปเราไปชมศาลาเอราวัณ วัดป่าอาเจียงครับผม เราเดินไปไหนเราไปตรงไหนก็ช้างจะมองรอบตัวเราทุกเส้นทาง เราจะนั่งช้างชมวัดก็ได้นั่งรถม้าก็ได้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับพี่น้อง ใครชอบ นั่งช้างก็นั่งช้างได้ชอบนั่งรถม้าก็แล้วแต่ความ
อืม
ชอบส่วนบุคคล ต่อไป เร็วนิดนึงละ ยะ
อือฮึ ขึ้นเนิน <chuckles>
เร่งสปีดหน่อย เดี๋ยวจะพา นั่งรถมาชมรอบศาลาเอราวัณนะครับ
อา
นี่คือศาลาเอราวัณ
นี่ก็จะเป็น ศาลาเอราวัณนะครับ สีสดงดงามครับ
ระยะเวลาในการก่อสร้างไม่ต้องพูดถึงใช้ระยะเวลานานมาก ก็ต้องสร้างมาเรื่อยๆจนผมตั้งแต่เด็กจนผมโตขนาดนี้
อืมหลายปี
ก็เป็น 10 ปีอะหลายสิบปีอะ
อืม
กว่าจะได้สำเร็จลุล่วง ก็ยังก่อสร้างเพิ่มเติมมาเรื่อยๆ ปฏิสังขรณ์ปรับปรุง คือแนมบ่เห็นคือมือไทยจอ
มันสิผลักหน้าจอแต่มันก็ถ่ายอยู่
ถ่ายขึ้นไปทึ่ง
อื้อฮือ บักอย่างงามเลยครับพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเที่ยว อืม มีฮอดเทวดาขี่ช้าง
ช้างสามเสียน พระนอนเขาเรียกอะไรสารีริกธาตุบ่
ส่วนขวาก็พระนอน
เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งคำว่าหยัง
คอย คอยก็เอิ้นแต่พระนอน
พระนอน
มันจะเอิ้นผ่าน
พระนอนเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ค่อยสันทัดในเรื่องพระพุทธศาสนาเนาะ พุทธเขาเรียกอะไรสารีริกธาตุในอย่างเขาน่ะ
แม่นเนาะ
ผมก็บอกจัก ไปละ มา ก็มีเพียงเท่านี้จะได้ชม คร่าวๆในวันนี้ ส่วนอย่างอื่นก็ไปดูในพิพิธภัณฑ์ช้างข้างในก็ได้เบิ่งยัง
ยังเลย
ข้างในก็มีอะไรน่าดูน่าชมเยอะ
อ๋อต้องมีอีก
ในศูนย์คชศึกษาจะมีอะไรน่าชม อย่างเช่น พิพิธภัณฑ์ช้าง จุดหอชมวิว
ขึ้นหอชมวิวขึ้นแล้ว
ครับ แล้วก็การแสดงของช้าง มากับคุ้มอ่ะ
<laughs> มาเที่ยวหม้องนี้คุ้มเลย <laughs>
ครับ มานั่งได้นั่งรถมาบ่มีโอกาสได้นั่งง่ายๆได้ ถ้านั่งรถมาก็หลักๆเลยคือลำปาง
อืม
อย่างที่เพลง
ภาคเหนือ ภาคเหนือลำปาง
ภาคเหนือลำปาง แต่มานี่ก็ยังพอมีรถม้าให้นั่งบ้างถ้ามา
สุรินทร์เรา
หมู่บ้านช้างสุรินทร์เราก็ยังมีรถม้าให้นั่งบ้าง ถ้าอยากจะนั่งแล้วแต่ความชอบนะครับใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็มานั่งช้างนั่งมาให้คุ้มเลย
อืมอืม
ถ้าอยากบรรยากาศรถม้าเยอะๆจริงๆก็ลำปาง
ไม่เกี่ยว
เห็ดมีออกฝนมันเศร้าออกแล้วฝนมันเศร้าตกเนี่ย
อืม
นี่ลูกค้ารอหรือเปล่า ยะ มาแล้ว มาแล้วจ้ามาเยอะละมาเยอะ
มา จอดจอด
มาเด้อควันเอ้ยจอดนิ่งๆผู้หญิงจะลง
เออ
หมูปั่นจ้า ถ่ายมีว่าถ่ายรูป
ศาลประกำ ลานวัฒนธรรมอ๋อ ถ้าเขาจะมีการแสดงช้างก็เข้าไปด้านในได้เลยนะครับ อันนี้เขาหน้าวันส่วนสำหรับวันนี้ น่าจะแสดงเสร็จไปแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะมาขี่ช้างก็มาได้นะครับ
เดินไปนี่ทะลุเข้าไปข้างในเลย
หมู่บ้านช้างครับ
จะดูวัดป่าเจียงมีพระนอนมีอะไรมีรูปปั้นเยอะแยะ เข้าไปดูได้
ส่วนคนที่มาด้วยก็เมารถอยู่นะครับ